สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคย Natalie ค่ะ วันนี้มาพบกับเพื่อนๆบรรยากาศแสนโรแมนติก ลมพัดเย็นสบาย ฝนเพิ่งจะซาเม็ดลงนิดหน่อยค่ะ ฝนตกมาเป็นเวลาสองอาทิตย์แล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำเต็มบ่อหมดเลยค่ะ ก็เลยทำอะไรไม่ได้พักนี้ ก็เลย เอ่อ มี เอ่อ ความรู้อยู่คลิปหนึ่งอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆก็คือ เห็นไหมคะ ต้นนี้คือเป็นต้นไทรเกาหลีค่ะ ที่อยู่ที่บริเวณศาลาบ้าน Natalie แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนางเกิดโรคค่ะนะคะ เป็น เป็น เป็นใบด่างค่ะเพื่อนๆนี่ เป็นเขาเรียกเพลี้ยนี่ เพลี้ย เพลี้ยแป้ง เพลี้ย เพลี้ยเป็นลายจุดเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นกับเขามาได้สักพักหนึ่งแล้วก็เลยพยายามแก้ปัญหาค่ะ เพื่อนๆไม่รู้จะทำยังไง ก็เขาบอกว่าต้องริดใบออกให้หมด แล้วก็ฉีดยา แล้วก็บำรุงใส่ปุ๋ยเปลี่ยนดินใหม่ เดี๋ยวจะลองทำดูว่าเป็นยังไงนะ นี่แหละเพื่อนๆดูอันนี้ใบมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ใบเป็นเพลี้ยอย่างนี้ค่ะ Natalie นั่งริดใบไปได้ นี่ก็จะเหลือแค่ เอ่อ ใบดีๆไว้นี่หมดไปละกลุ่มหนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่ ก็เหลือใบดีๆเอาไว้แล้วเดี๋ยวให้เขาแตกใหม่ แต่ว่าใบไหนถ้ามันเป็น เอ่อ เพลี้ยอะไรเนี่ยเอาออกเลยมันจะได้ไม่มีเชื้อแล้วค่ะ แต่ต้นนี้ไม่ใช่กระไทรเกาหลีนะเพื่อนๆ แวนด้าออกดอกสวยงามมากค่ะ เอาหลบหลีหนีฝนเข้ามาด้านในค่ะ เพราะว่าข้างนอกนี่เพื่อนๆดูสิน้ำหยดติงติงติงมันตกไม่ยอมหยุดเลย ตกไม่ยอมหยุดนี่ท่วมแล้วค่ะเพื่อนๆนู่นท่วมแล้ว น้ำอีกฝั่งหนึ่งร่องน้ำเข้ามาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ก็เลย เอ่อ เอาละไม่มีอะไรทำนี่ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศฝนตกด้วยเหมือนกัน ถ้าตอนนี้ใครดูคลิปนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะรอริดใบออกให้หมดนะ อาจจะมามาสักวันสองวันแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์คลิปลงไปดูแล้ว เดี๋ยวเราดูไปก่อนว่าเราเอาใบออกให้หมดแล้วก็ผลสุดท้ายแล้วสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มันจะแตกใบใหม่ขึ้นมาแล้วเราดูอีกดูกันอีกทีนะเพื่อนๆเนี่ยแต่คิดว่ายังไงก็ดีเพราะเราเคยริดออกไปใบสองใบแล้วเออใช่มันแตกใหม่มาก็เลยไม่มีเพลี้ยเลยค่ะนี่เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะอืม เพื่อนๆ เด็ดทีละช่อเลยนะ เอาให้เกลี้ยงเป็นช่อๆไปเลย ไม่งั้นหลงค่ะนะ หาทางออกไม่เจอแล้วก็หลงใบนู้นใบนี้ <laughs> แล้วก็แขนงมันที่มีแขนงเล็กๆ อย่า อย่าดึงออกนะคะ เอาเฉพาะใบค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นใบใหม่ที่ว่าเพิ่งแตกมาแล้วก็ยังไม่โดนเพลี้ยเนี่ยนะคะ ก็เก็บไว้ได้นะ อืม ให้มันมีใบบ้าง เดี๋ยวค่อยดูพอเราเด็ดเสร็จแล้วมันจะ จะเห็นว่ามันโกรนเลย <laughs> เอาทีละช่อค่ะเพื่อนๆแดดร่มลมตกค่ะเพื่อนๆ พระอาทิตย์ตกแล้วค่ะ สวยงามมาก ก็มาลิดใบ อ่า อ่า เขาเรียกอะไรนะ ไทร ไทรเกาหลีค่ะ อ่า จนหมดจนใกล้เสร็จแล้วนะคะ นี่ ก็ลิดไปเรื่อยๆ เป็นเป็นใบที่แบบแบบว่ามันโดนเพลี้ยน่ะ ที่ เอ่อ ทำกันไว้รูดกันไปเรื่อยๆ ยังไม่หมดสักทีค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ นี่การลิดใบของต้น ไทรเกาหลีค่ะ แต่เจ้านกที่อยู่ในรังนี่ยัง ยังมีลูกอ่อนอยู่เลยนะ ไม่กล้าเอาเขาไปทิ้งไหนค่ะ ลูกเขาร่วงลงมา ตัวหนึ่งก็เลยต้องจัดยับจัดใส่เข้าไปค่ะนะเพื่อนๆ ก็คือลิดใบออกหมดแล้วค่ะ ก็ใช้เวลาหลายวันอยู่พอดียุ่งด้วยค่ะ ทำอันนู้นอันนี้ดูแลแม่ด้วยนะคะ ก็เลยเพิ่งจะ เอ่อ ลิดใบสำเร็จวันนี้แหละค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็ จะเอาดินใส่นะคะ เอาปุ๋ยใส่ลงไปแล้วก็รดน้ำแล้วคอยให้มันแตกใบใหม่ขึ้นมาค่ะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเวลามันแตกใบใหม่แล้วจะงดงามขนาดไหน เดี๋ยวใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ดินเติมลงไปก่อนค่ะ เอาล่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยปุ๋ยเสมอนะ สิบหก สิบหก ใส่ลงไปหน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาดินใส่ลงไป โอ้ มีอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าดินมันแข็งนะ ก็มีเปลือกไข่ที่เราหุงต้มอาหารแล้วก็เลยเอามาขยี้เอามาตำให้แหลก แล้วก็เอาปุ๋ยเอาเปลือกไข่ใส่ลงไปค่ะ เพราะมันอยู่นานแล้วดินมันแข็ง เปลือกไข่จะเป็นแคลเซียมนะทำให้ดินไม่แข็งค่ะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินใส่ลงไปเลย เติมได้แค่นี้แหละเพื่อนๆ เพราะว่า มันเต็มกระถางดินเก่ามันก็ยังยังมีอยู่ คือจริงๆแล้วต้นไม้อันนี้มันใหญ่มากเลยนะ มันมัน มันรากมันเยอะ นี่ผสมถ่านไปลงผงถ่านไปนิดหน่อยนะ เป็นถ่านที่แบบว่าถ่านหุงข้าวนี่แหละเพื่อนๆ ก็เอ่อผสมเอ่อ Natalie ผสมลงไปในดินมีเปลือกไข่นะ จริงๆแล้วดินมันไม่เยอะเท่าไหร่ มันมีแต่รากต้นไม้นี่ต้นมันใหญ่แล้ว เราก็ใส่ได้แค่นี้ค่ะ เพราะว่ากระถางมันเล็กแค่นี้ กระถางมันได้แค่นี้ คือเราก็ไม่ต้องการให้มันให้มันใหญ่โตมโหฬารอะไรมากมาย เพราะว่ามันใหญ่ได้สัดส่วนอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ก็ยังมีช่องว่างบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวเราเอา มาถ่านมาเติมใส่นิดหน่อยให้มัน เพราะถ่านมันจะช่วยซึมซับสิ่งที่ไม่ดีนะ พวกเชื้อลงเชื้อราอะไรพวกเนี้ย ถ่านหุงข้าวนี่แหละค่ะนะ พอดีบ้าน Natalie อยู่ใกล้ๆที่เผาถ่านก็ไปขอเขาคุยๆใส่กระสอบมาสำหรับปลูกต้นไม้ดีมากเลยค่ะ ปลูกกล้วยมงกล้วยไม้อะไรได้หมดเลยนะถ่านเนี่ย เนี่ยมีประโยชน์ เปลือกไข่ผงกาแฟอะไรก็ได้นะเพื่อนๆ ใส่ปุ๋ยไปแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็รดน้ำแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วสำหรับ คลิปนี้รูดใบ ไทรเกาหลีเปลี่ยนใบใหม่สำหรับ ใบที่มันเป็น เพลี้ยเพลี้ยลงนะเพื่อนๆ เราก็มาลองทำกันไปดู Natalie ก็ นะบอกตรงว่ามือใหม่ แต่คิดคิดว่ามันยังไงมันก็ต้องรอดอยู่แล้ว แต่มาดูว่ามันจะขึ้นช้าขึ้นเร็วใบมันจะแตกช้าแตกเร็วยังไงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาล่ะเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Natalie ไว้นะ เดี๋ยวจะทำอันนี้เป็น อี พี อี พี หนึ่ง แล้วก็ อี พี สอง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูว่าหลังจากที่มันแตกใบแล้วมันงดงามขนาดไหนนะเพื่อนๆ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ